เธอ เธอรู้ไหมว่าคนหิวเนี่ยแล้วเธอมาห้ามมันบาปรู้ไหม
กินเองจ้า
สิบแปด อุ้ยเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก おはようございます。私はยอดเด็ดโดโซยโรซิกุอนังไงชิมัส
ขอโทษนะคะทำไมถึงพูดภาษาญี่ปุ่นคะวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้ฉันก็ต้องเข้าธีมสิคะเพราะว่าเราจะพามาทานอาหารสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่น สวัสดีค่ะ ชาวชีวิตติดรีวิวทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่รายการยอดธิดาพาชิม วันนี้นี่อย่างที่บอกเราจะพามาทานอาหารสไตล์ญี่ปุ่นบอกเลยว่ามันเลิศมันปังมันแบบมันปัวมากทุกคนดิฉันพามาจะมาไก่กาอะไรเลยมันก็ไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรน่าทานแค่ไหน แต่แล้วจะเป็นร้านในใจคุณหรือเปล่าแล้วก็ตามยอดธิดาไปกันเลยละค่ะ ทาดา ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้าน Mos Burger เบอร์เกอร์ร้านดังสไตล์ญี่ปุ่น บอกเลยว่าในญี่ปุ่นนี่คือดังมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะเขามาเปิดในประเทศไทยเนี่ยกว่า ยี่สิบเอ็ด สาขาแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะยอดธิดาพามาชิมทั้งทีเนี่ยบอกเลยว่าต้องมีการแนะนำเบอร์เกอร์เด็ดเด็ดปังปังอลังอลังแน่นอน แต่ก่อนอื่นขอไปคุยที่ผู้จัดการร้านก่อน เพราะว่าเราแบบอาจจะไม่ใช่เซียนมากไง เดี๋ยวไปหาเซียนกันเลยดีกว่าค่ะ ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พาคุณผู้ชมมาหาคุณพี่ผู้จัดการเลย เพราะว่าต้องพามาหาเซียน หนูเองจะแนะนำเดี๋ยวมันจะไม่เลิศ
ชื่อทรายนะคะ เป็นผู้จัดการร้านสาขาสิงห์คอมเพล็กซ์ของ Mos Burger นะคะ
เริ่มต้นเลยอยากรู้แบบสั้นๆ คร่าวๆว่าทำไมถึงมาเป็น Mos Burger เบอร์เกอร์ที่โด่งดังในญี่ปุ่นได้ขนาดนี้ค่ะ
เราจะเป็นเบอร์เกอร์ต้นตำรับญี่ปุ่นนะคะ ทีเด็ดก็คือจะทำออเดอร์ต่อออเดอร์ ก็จะเป็นเรื่องความสดใหม่ แล้วก็จะมีเรื่องความหลากหลาย ก็คือนอกจากขนมปังอย่างเดียวใช่ไหม เราก็จะมีอย่างอื่นเป็นเบอร์เกอร์ข้าวญี่ปุ่น เบอร์เกอร์ผัก แล้วก็เพื่อความไม่น่าเบื่อ จะมีเรื่อง seasonal เบอร์เกอร์ที่จะเปลี่ยนไปทุกเดือนถึง สาม เดือนนะช่วงนี้จะเป็น seasonal ของ Beef and Beef Burger นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ
ที่
สอง แบบ เป็นเนื้อสไลด์ชั้นล่าง
อ่ะ
แล้วก็จะเป็นเนื้อบด
คุณพระคืออยากกินแล้ว เดี๋ยวยอดจะรอที่โต๊ะก่อนเพราะว่าวันนี้พี่ชายจัดหนักให้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชาย
ขอบคุณนะคะ
จ้า ทาดา ตอนนี้อาหารก็เต็มโต๊ะแล้วค่ะ บอกเลยว่าเบอร์เกอร์เต็มไปหมดทุกคนค่ะ โอ้โห จัดมาให้แบบจัดหนัก จัดเต็มอลังปังเวอร์สุดๆ เดี๋ยวจะชิมให้ดูทีละอันกันเลยค่ะ แล้วจะบอกรสชาติความเด็ดความปังให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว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 
อะไรล่ะลูกอะไร
มาถ่ายข้างนอกกันทั้งทีจะมากินเฉยๆมัน ไม่ได้
อ่า
มันจะต้องมีมิชง
โทษนะ
mission กันหน่อยค่ะ
เธอ เธอรู้ไหมว่าคนหิวเนี่ยแล้วเธอมาห้ามมันบาปรู้ไหม
อ่ะเธอจะแกล้งอะไรฉันวันนี้เธอจะแกล้งฉันเหรอ
คนอย่างยอดธิดาไม่เคยแพ้อยู่แล้ว มาค่ะที่ไปตามมาเลยจ้ะ
แค่นี้เองอ่ะเริ่ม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 อ่ะให้ฉันชิมอันไหนก่อน
กินเองจ้า
สิบแปด
โอ้แม่ ชิ้นที่หนึ่งนะ
โอเคโอเคดมก่อน อุ๊ย เอกลักษณ์มากหอมแป้งหอมสุดๆอันนี้เบอร์เกอร์กุ้ง รู้เพราะอะไรรู้ไหมที่นี่นะความกุ้งคือ signature มากกุ้งเขาจะกรอบจะมีความแบบเป็นกลิ่นเป็นรสชาติเป็นทุกอย่างของกุ้งเลยคือเลิศ อ่ะอันที่สองค่ะมา อ่ะแม่อันนี้ชิ้นใหญ่มากทายก่อนชิมนะฟูจิยาม่าฟูจิยาม่านี่ไงน้องมีไข่ต้มทอดตรงนี้อันนี้เป็นเบอร์เกอร์โปรดของยอดเลยเพราะว่านางอ่ะมีไข่ต้มที่ข้างในมันจะเยิ้มๆ
ว้าว
อุ้ยเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
อร่อยอ่ะ อร่อยมากอันนี้เขาจะใส่ซอสเป็นวาซาบิมาโยมันจะมีความเผ็ดๆเล็กๆของวาซาบิ รู้เลยอันเนี้ย fish lettuce ป่ะ อันนี้คือได้กลิ่นตัวผักกาดสำหรับคนที่แบบลดน้ำหนักหรือว่าชอบกินผักอะไรอย่างงี้ก็กินตัวนี้จะเป็นปลา มีชีสแล้วก็มีผักกาดแก้วข้างบนแบบนี้นะคะ อ๋อ Beef and Beef Burger ค่ะ ความปังของอันนี้คือจะมีทั้งเนื้อที่เป็นเนื้อสับ แล้วก็เป็นเนื้อสไลด์ที่อยู่ด้านบน คือ Beef Lover ต้องมากินจริงๆ seasonal เฉพาะเดือนนี้ แนะนำให้มากินมาเลยจ้า โอ้ เปลี่ยนฝั่ง <laughs> ไม่เคยบอกเลย อุ๊ย แค่จับกระดาษห่อก็รู้แล้วจ้ะ น้องคนนี้กระดาษห่อจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะน้องจะเป็นแบบผ้าๆนิดนึง อันนี้คือ rice burger หมูผัดขิงค่ะ เปิดเลย ไม่ถูกก็คือไม่รู้จะว่ายังไงข้างบนกับตรงเนี้ยจะไม่ใช่ขนมปังจะเป็นข้าวแทนขนมปังนะคะ ให้ feel แบบกินข้าวหน้าหมูในรูปแบบของเบอร์เกอร์ กินเบอร์เกอร์คู่เป๊ปซี่คือแบบมันซาบซ่ามันทำให้อาหารมันอร่อยขึ้นไม่ว่าจะกินอาหารไทยอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารอะไรก็ตามบอกเลยว่าเลิศเป๊ปซี่กินตอนไหนก็ได้กินเมื่อไหร่ก็ได้กับอะไรก็ได้อร่อยหมด อุ๊ยถ้ามีอันนี้คือรู้เลยค่ะต้มยำแน่นอน <laughs> อันนี้คือแซลมอนเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ปลาของ Mos Burger จะเป็นแซลมอนเท่านั้นนะคะ เนื้อปลาเขาแน่นมากแล้วหอมแซลมอนสุดๆ โอเค chicken นัมบันคือตัว chicken นัมบันเนี่ยเอกลักษณ์ของนางคือชิ้นไก่อะมันจะใหญ่มากอร่อยมากใครชอบกินไก่ก็คือกินอันนี้ได้เลย หุย Mos ชีสเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นเนื้อสับนะคะ แล้วก็ top ด้วยชีส ก็มีเป็นมะเขือเทศ อันนี้ก็คือ signature ของ Mos Burger เลย ต่อที่อันนี้ชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็น seasonal เหมือนกัน เป็น seasonal ที่สำหรับคนที่ไม่ได้ทานเนื้อนะคะ ก็ทานเป็นตัวนี้คือ Chicken Burger Sauce Spicy เกาหลี ไก่ชิ้นใหญ่แล้วกรอบมาก อ่ะ ที่ทานไปทั้งหมดที่ทายไปทั้งหมดบอกเลยว่าแต่ละชิ้นที่ทายถูกไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะทุกอย่างมีเอกลักษณ์ค่ะ ปรบมือ ก่อนจะจากกันไปก็ขออนุญาตขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักในวันนี้ขอบพระคุณค่ะกับ PEPSI ค่ะ ที่มาเติมเต็มความซ่าความอร่อยให้กับอาหารมื้อนี้และทุกๆ มื้อของเรานะคะ อยากทานอาหารเด็ด อยากทานของอร่อย PEPSI จ้ะก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากรายการอีกหนึ่งอย่างนะคะ กับรายการยอดธิดาพาชิมค่ะ ติดตามไปที่แฟนเพจ YouTube Twitter Instagram Search คำว่าชีวิตติดรีวิวนะคะ ไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ อี พี หน้าจะพาไปกินร้านไหนจะแบบเด็ดดวงปังอลังการแค่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย